เพชรน้ำหนึ่ง ซึ่งอยู่ในใจนั้น ไม่มีวันแตกสลายหายไปไหน จะดำรงคงอยู่คู่หัวใจ ผู้นั้นไซร้คือพ่อแม่ของเราเอง ท่านไม่เคยหวังอะไรจากลูกๆ เพียงฝังปลูกนิสัยให้ดีเก่ง เป็นประโยชน์แก่โลกบ้าง แค่นั้นเอง คือบทเพลงที่ฝังจิตติดหัวใจ สิ่งที่ดีที่ลูกควรคำนึง ให้นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ไว้ ให้ลูกคิดก่อนที่จะทำอะไร อย่าปล่อยให้ท่านทั้งสองต้องช้ำสวง พ่อแม่ ถึงเวลาแล้วที่เราท่านทั้งหลาย จะพากันตอบแทน จะไปมีประโยชน์อันใดเล่า ที่เราท่านทั้งหลายจะพากันตอบแทนต่อเมื่อพ่อแม่ของเราท่านได้ตายจากเราไปเสียแล้ว ขอเจริญพร